สวัสดีครับ ที่นี่ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสอง ผมขุนแผนนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออาคเนย์แคปิตอลวันนี้นะครับผมมี Commuter สามจุดศูนย์ นะอาโฉมนี้หน้านี้นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด แต่ได้เป็นสีขาวนะอ่ะใครหาสีขาวนะผมว่าคันนี้น่าจะค่อนข้างโดนใจนะ เพราะอย่างแรกเลยครับ ได้สีขาวและสองนะครับ เลขไมล์ค่อนข้างโอเค เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูเลขไมล์กันก่อนดีกว่านะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร พอสมควรนะ ได้เป็นโฉมปี สิบเจ็ด นะครับ สภาพภายในถือว่าค่อนข้างสวยนะ ได้เป็นแบบเบาะสามแถวแบบนี้นะ อ่า เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ ตัวนี้ใครหาอยู่ผมว่าน่าจะค่อนข้างโอเค เพราะว่าปี สิบเจ็ด กับปี สิบแปด ราคาห่างกันค่อนข้างเยอะ กับคันนี้นะครับ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สภาพภายนอกโดยรวมแล้วค่อนข้างสวยนะ อ่า ได้เป็นสีขาวนะ ใครหาสีขาวอยู่ผมว่าน่าจะจบ เป็นรถหน่วยงานกลับคืนมานะครับ พอหมดสัญญาแล้วก็ส่งกลับคืนนะครับ ภายนอกภายในค่อนข้างสวยนะ เดี๋ยวพาดูภายในในส่วนของผู้โดยสารกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไง ในส่วนของ เบาะนั่งนะครับ ได้เป็นแบบสามแถวแบบนี้นะ ก็คืออ่าประมาณเก้าที่นั่งนะครับ แต่ละที่นะ ก็คือจะได้เป็นแบบมีที่เท้าแขนแบบนี้ เบาะหนังนะครับ สภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ ถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะ เพราะอย่างแรกเลยครับ ถ้าเป็นปี สิบเจ็ด คันนี้กับโฉมปี สิบแปด รูปลักษณ์ใกล้เคียง ราคาห่างกันเกือบแสนแล้วค่ะ คันนี้ครับ เลขไมล์ น้อยนะ ไม่ไม่ถือว่าเยอะเลยกับปี สิบเจ็ด นะครับ คอนโซลในส่วนของ ผู้โดยสารนะครับ สามารถวางแก้วน้ำ วางขวดน้ำ วางอะไรเพิ่มเติมได้ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ เปิดมานี่นะครับ ก็เบาะหนังค่อนข้างโอเค แล้วก็ถ้าไม่มีผู้โดยสารตรงนี้เพิ่มนะ ก็สามารถวางนี้ใส่แก้วน้ำ วางของเพิ่มเติมได้ ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้ามีผู้โดยสารเพิ่มเติมก็สามารถยกขึ้นมาได้ด้วย สำหรับคันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ เห็นไหมเออ อา ชื่อแรกนะครับ ก็นี่เลยอาคเนย์แคปิตอลนะครับ สภาพภายนอกภายในถือว่าโอเคนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้เอ้ย <laughs> พูดผิด ได้เป็นเกียร์ manual นะครับ ตรงนี้ manual อ่า ห้า speed นะครับ ถือว่า สวยนะ เดี๋ยวผมพาไปดู ด้านหน้าดีกว่าว่าคนขับ ประมาณไหนบ้าง ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ย ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ดี แล้วก็พวงมาลัยไม่มีรอยขาดไม่มีอะไรนะ แล้วก็เกียร์นะครับ เกียร์เป็นหก เอ่อ ห้า speed แบบนี้ครับ มีวิทยุมาให้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของช่องแอร์ก็ประมาณนี้ครับ สามารถเปิดแอร์ด้านท้ายได้นะครับ เปิดแอร์ด้านท้ายนะครับ ก็ปรับจาก คนขับนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะกับรถตู้ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับ ใครจะมีเขาเรียกว่าไง ที่บ้านนะอาพาที่บ้านไปเที่ยวหรือไว้ใช้ในสำนักงานออฟฟิศผมว่า ถือว่าตอบโจทย์พอสมควรนะเพราะว่าคันนี้ครับเป็นรถปีสิบเจ็ดแล้วก็ราคาถือว่ายังได้อยู่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับเลขไมล์ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นใช่ไหมลืมเลย <laughs> ดูอีกรอบนึงเลขไมล์ เจ็ดหมื่น โทษทีครับ เจ็ดหมื่นแปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะ ถือว่าโอเคไม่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 ได้เยอะมาก เจ็ดหมื่น กว่ากิโลได้ปีสิบเจ็ดนะครับสีภายนอกสีขาวกับราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทภายนอกนี่สวยกริบเลยกับคันนี้นะครับทะเบียนฮอนคู่สบฤษีสี่สี่สามเจ็ดนะอ่าใครหาอยู่สนใจติดต่อทักทายได้นะครับลูกค้าซื้อเงินสดไม่ได้เก็บแวตแล้วนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรวมทุกอย่างแล้วนะอ่าไม่เก็บแวตและก็โอนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะจบราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเลยแล้วก็ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับจัดได้สูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดแล้วก็ตอนนี้อยากจะบอกว่าดอกเบี้ยค่อนข้างดีกับดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับรถตู้ถือว่าดอกเบี้ยน้อยนะดอกเบี้ยถือว่าตอนนี้ถือว่าดีเลยน้อยด้วยนะครับสภาพถือว่าโอเคนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับก็แปดสิบสี่งวดแล้วก็ซื้อสดไม่เก็บแวตอันนี้ก็ สิทธิพิเศษนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็เยอะเหลือเกิน ถ้าสมมติลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีนะครับประกันภัยให้ด้วยอ่าแล้วก็ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ครับเพิ่มเติมให้อีกอย่างหนึ่งก็คือ รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานหนึ่งปีด้วยการสิทธิพิเศษนี้มอบให้นะครับสนใจไงติดต่อทักทายได้เบอร์โทรผมด้านล่างนี้นะครับขุนแผน ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับหรือว่าจะ add ไลน์ผมเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้นะครับที่อยู่นะครับตอนนี้ตั้งอยู่แถวเทพารักษ์นะครับอยู่โกดังที่จังหวัดสมุทรปราการนะวิธีการเดินทางก็ถ้าเดินทางมาไม่ถูกไง ติดต่อผมรอบนึงขอ location กันอีกรอบนึงนะครับสนใจไงติดต่อได้ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ